ครับพี่ กล่องหนึงครับ กุ้งยังยังอยู่ เอาจัก จักสิบก็ได้ครับพี่ กุ้ง ครับผม
ค่ะ
ครับผม
น้องยองนี้
อันไหนนะ แมงกะพรุนยังอยู่ครับ น่าจะเป็นวันวันวัน
อ่ามาจ้า
สวัสดีครั
หอยยังอยู่พี่ยังเต็ม
สวัสดีค่ะ
บ
เลยบ่ค่อยมีคนกิน
ค่ะพี่น้อง พี่น้องมา
สวัส
หอยหอย
กินข้าว
ดีครับผมจับ
อ่า
ครับ
จับพออยากแต่อยาก
น้องไมมินค่
ครับครับ
แก
ะ
อยาก
ครับครับ
จนไป ลม
อ่าไมมินกินข้าวให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้ว
จาก
อะไรเหลือกินข้าวกับแม่แก้วนี่ แม่แก้วไปฉีดวัคซีนมากินข้าวแซ่บสองจานสามจาน วันนึงกินข้าวสองรอบสามรอบกินข้าวสองสามจาน
อยาก สวัสดีครับผมเจ็บจับพอ
กินข้าวแซ่บเด้อค่ะคุณยายแก้วเด้อค่ะ
อยาก แต่ อยากดูท้องแก
อายุ อายุหกสิบห้าปีเด้อค่ะ
อยาก ทำเพ
ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะซิโนฟาร์ม
ลมพัน เคยอยากพาไปงานบวช
ฉีดมาแล้วคุณยายว่ากินข้าวแซ่บแซ่บนอนกันนอนแซ่บนอนม่วน กินข้าวแซ่บบอกกับเพื่อนแน่ยายบอกเพื่อนๆแน่
สวัส ดีครับ ผมแจ๊บปั๊บพอ
ไปไปฉีดจังไหนผู้บางคนเขาย่านทั่วประเทศได้ยาย
อยาก เดินท้องแก
เขาย่านกันทั่วประเทศว่าเขาย่านไปฉีดแล้วตายย่านเป็นนั่นเป็นนี่
จนไป ลมพัน อยากพาไปงานบวช
คุณยายไปฉีดแล้วเด้อค่ะคุณยายสวายพวงเพชรเด้อค่ะไปฉีดมาแล้วซิโนฟาร์ม ฉีดมาแล้วก็แข็งแรงดี กินข้าวแซ่บกินข้าวอัน กินข้าวได้หลายขึ้นกินข้าวกินข้าวแซ่บนอนแซ่บ แม่นบ่ยาย นั่นกินข้าวแซ่บ ผวนโซดข้าวโซดหยัง
กินเบิดได้ยัง
กินข้าวแซ่บ
กินบ่ทันเช้า
กินข้าวแซ่บแห้งเลยจ้ะ ฝุ่น นอนก็นอนนอนดีนอนนอนนอนเบิดมื้อเบิดเว็น เอายายเว้าสู่เพื่อนๆฟังแหน่เป็นจั่งใดฉีดเป็นมาแล้วเป็นจั่งใดเมื่อยบ่ปวดแขนปวดหยังบ่
เอาหัว
ปวดโตปวดหยังบ่
เอาบ่
บ่ปวดโตเด้อค่ะคุณยายว่าบ่ปวดบ่หยังเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บแรง เหลียวเบิ่งแหน่พู้นซดเอาซดเอาเนาะ ซดแรง กินข้าวแซ่บ
กินอะไร
กินข้าวแซ่บนอนหลับดี
บ่แซ่บจั่งใดบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยง
นอนหลับดีแรง
อืม
นอนบ่รู้ส่วง มีแต่อยากนอนกับอยากนอนเลาว่า นอนบ่รู้ส่วงรู้หยังเลาว่ายาอิหยังจั่งดีแท้เลาว่า ฉีดแล้วก็กินข้าวแซ่บแรงเลาว่า บ่เมื่อยบ่หิวบ่เจ็บบ่ปวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดกำลังสิไปฉีดผู้ใดที่คิดสิไปฉีดก็ไปฉีดได้ค่ะบ่บ่บ่อันตราย คุณยายแก้วหกสิบห้าปีแล้วนะคะหกสิบห้าปีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปฉีดก็บ่เจ็บบ่ปวดบ่บ่ป่วยอะค่ะบ่ป่วยบ่ไข้เลย กลับมากินข้าวสามถ้วยบ่ยายกินอิหยังสามถ้วย
เอาเพื่อนเพื่อนกินอยู่
ฮะ กินก๋วยเตี๋ยวสามถ้วยเลย แล้วก็ของหวานอีกสองถ้วยแล้วว่าพอจะฉีดมาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวสามถ้วย แล้วก็กินไอ้ของหวานเขาเจ้าของหวานไอ้ของหวานอยู่โรงพยาบาลนั่นสองถ้วยแล้วว่ะกินแซ่บแรงแล้วว่ะเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องปกตินี่กินข้าวจานเดียวก็พอเดะซุมื้อนี้กินข้าวสองจานสามจานพู้นเดะแล้วกินแซ่บแรงตั้งแต่ไปฉีดไอ้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะซิโนฟาร์มนะคะซิโนฟาร์มกินข้าวแซ่บแซ่บว่าซั่นอายุหกสิบห้าปีแล้วเด้อค่ะฉีดเข็มแรกค่ะผ่านมาแล้วเหลือรอเข็มที่สองค่ะเข็มที่สองมื้อใดคุณยาย
เดือนหน้า
เข็มที่สองเดือนหน้าเด้อค่ะประมาณประมาณตอนใดกลางเดือนบ่
จักบ่รู้
ประมาณกลางกลางเดือนเดี๋ยวก็สิแจ้งอีกทีนึงเดี๋ยวเอรพสตสถานีหนองนกเจ้านะคะเดี๋ยวเพิ่นจะแจ้งอีกทีนึงจ้ะเออแต่ว่าคุณยายฉีดมาแล้วสุขภาพแข็งแรงดีเด้อค่ะผู้ใดที่ผู้ใดที่อันนี้ก็คอม
มันบ่กินข้าวบ่
มาแม่แม่เด้มากินข้าว
เมนต์มาถามสอบถามได้จ้ะมาถามได้คุณยายเราแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
มากินข้าวเร็ว
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเนาะถ้าผู้ใดกำลังกำลังสิตัดสินใจไปฉีดก็ไปฉีดได้เด้อค่ะคุณยายเรากินข้าวแซ่บข้าวหยังเราบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่